สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับของการ ต่อไก่นะครับ ก็เห็นว่าช่วงนี้ก็คลิปต่อไก่ของผมก็กำลังมานะเนาะก็ ถือโอกาส แนะนำวิธี ไปอีกด้วยเลยนะครับ คือการ การใช้นะครับการใช้ ไก่ตัวเมียปลอมนะครับล่อนะครับเพราะว่าเราก็เป่าก๋อยเนาะ เป่าก๋อยหรือเป่าหมากตอดนะครับ ใช้ล่อให้ตัวผู้เข้ามาแล้วทีนี้เข้ามามันคือข้อดีของ ไก่ปลอมตัวนี้ก็คือเวลามันมามันจะไม่สังเกตหาคนนะครับ เราเอาไปวางไว้ในจุดที่เราคิดว่าเรา ต้องการนะครับให้มันเข้ามาแล้วก็เราไปวางไว้นะครับ พอมันมาเนี่ยพอเราเป่าตอดปุ๊บเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันจะเห็นมันจะวิ่งเข้าไปใส่นะครับ มันจะตะแคงปีก นะครับวิ่ง เข้าไปหาตัวเมียนะครับ กว่ามันจะรู้ว่าเป็น ที่เราทำขึ้นมาก็นั่นแหละครับก็คง ได้ผลไปแล้วแหละนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำนะครับวัสดุในการทำนะครับ คือมองในระยะสักสิบหรือสิบกว่าเมตรเนี่ยคือ คือจะคิดว่าของแท้เลยนะครับมันจะรีบวิ่งเข้ามาเลยนะครับไก่ตัวนี้นะครับผมใช้มา น่าจะสี่ปีแล้วมั้งนะครับ สี่ปีหรือเกือบสี่ปีนี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตาข้างนี้มันหลุดหายไปนะครับ เดี๋ยววัสดุนะครับตรงนี้ผมก็จะทำเป็น เอาไม้นะครับเอาไม้มาเหลานะครับไม้ที่มันมีกิ่งออกมาแล้วผมก็เหลาเป็น เป็นช่วงของปากนะครับ แล้วก็จะมีเม็ด เม็ดผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับเป็นทางบ้านก็จะเรียกลูก หมากล้ำนะครับหมากล้ำตาไก่นะครับผมจะเอาสว่าน ขนาด ห้าทับสามสองนะครับเจาะนะครับเจาะแล้วก็จะติดกาวช้างใส่ ส่วนไอ้ไอ้ หูขาวข้างนี้มันหลุดหายไปนะครับหูขาวตรงนี้ก็ตัดมาจาก กระป๋องสองทีไดเกียวนะครับ ส่วนขนอะไรพวกนี้หางอะไรพวกนี้ก็นะครับเทียมเทียมขึ้นมานะครับเอาจากสัตว์บ้านสัตว์อะไรนะครับ ไอ้ปีกไก่ ปีกไก่ชนมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็น ลูกมะพร้าวนะครับลูกมะพร้าวน้ำหอมที่แบบมันแห้งแล้วนะครับแล้วก็จะเอากระดาษ ถุงปูนนะครับถุงปูนซีเมนต์นะครับ มาใส่กาวลาเทกนะครับใส่กาวลาเทกแล้วก็ ใส่กาวลาเทกที่ลูกมะพร้าวแล้วผมก็จะพันนะครับพันด้วย ถุงปูนนะครับ จากนั้นก็ใส่ลาเทกเคลือบถุงปูนอีกทีนึงแล้วก็ติดขนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับตะข่ายแหนะครับ ใส่ด่างแหพร้อมครับพี่น้องครับใส่ด่างแหให้ให้มัน แนมเบิงไกลๆคือจังเป็น ให้คล้ายกับว่าเป็นขนนะครับให้คล้ายกับว่าเป็นขนที่แบบซ้อนๆกันอยู่นะครับถ้าดูในระยะที่ พอประมาณนะครับ นั่นแหละนะครับเคล็ดลับนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอก เผื่อใครอยากทำลองนะครับ ทำลองแล้วถ้าถ้าใคร ขยันทำลองแต่ทำเสร็จไปแล้วแล้วก็เอาไปลองแล้วถ้าได้ผลนะครับมาเม้นบอกด้วยนะครับ ได้ได้จริงๆนะครับสูตรนี้ได้จริงๆ ผมใช้มาแล้ว สามสี่ ปีแล้วนะครับไอไก่ตัวนี้นะฮะ ก็ทำยังไงนะครับ เอาไปวางแล้วก็เป่านะครับ เป่าล่อเลยนะครับ นะครับแล้วมันก็จะวิ่งมานะครับ สำหรับหมายซิงนะครับ หมายซิงหมายที่ยังไม่มีใคร มา มาทำมาต่อนะครับมันก็จะจะเข้าเร็วนะครับมันก็จะเข้าเร็วนะครับเข้ามาแบบไม่ระแวง พอมาก็มันก็จะมองเห็นสักสิบห้าเมตรนะครับเอาไว้ในที่ที่มันแบบโดดเด่นหน่อยนะครับที่ที่แบบว่า อย่างเช่นก้อนหินข้างหลังนะครับก็อาจจะไปวางขวางเอาไว้นะครับ วางขวางเอาไว้ เดี๋ยวผมจะหาอะไรขาวๆมาติดด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับด้านที่มันหลุดหายนะครับให้มันขาวๆแบบนี้นะครับเห็นจะได้สะดุดตาได้เร็วนะครับ ไก่จะรีบวิ่งเข้ามาโดยไม่ระแวง นะครับ โอเคครับผมเคล็ดลับ นะครับ สำหรับสายล่าวันนี้ก็นะครับมาบอกนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับลองไปทำกันดูนะครับมีมะพร้าวน้ำหอมแห้งนะครับไปเล่าเหลาให้แบบ ให้มันทรงมันได้นะครับแล้วก็ เอากิ่งไม้ที่เหลาทำหัวมันนะครับปักลงไปนะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยถุงปูนนะครับแล้วก็ทำอย่างที่บอกนะครับติดขนติดอะไรนะครับแล้วก็เสียบเสียบเสียบไอ้ส่วนที่เป็นหางนี่ลงไป นะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ